สวัสดีครับพบผมนะครับในวันนี้กับผมจูเนียร์นะครับในรายการปลูกตามสไตล์จูเนียร์นะครับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตในการที่จะหั่นหน่อกล้วยเพื่อไปใส่ในบ่อปูน เพื่อให้การปรับค่า น้ำด่างในหินปูนนะครับเพื่อเวลาเราเอาปลาเลี้ยง หรือนำสัตว์เลี้ยงอย่างเช่นหอย ตรงนี้ลงไว้เลี้ยงเขานะครับเพื่อให้บ่อนั้นนะเป็นบ่อสะอาดนะครับผมโอเค อันดับแรกนะครับเราต้องเตรียมสำแรกก่อนเลยคือหนึ่งก็คือเป็นหน่อกล้วย หน่อกล้วยที่เราหาได้จากทั่วไปในตามธรรมชาตินะครับหรือตามพื้นที่เป็นกล้วยพันธุ์ไหนก็ได้ครับเราแค่เอาตามตัวหน่อกล้วยหรือตัวต้นกล้วยมานะครับโดยการอันดับแรกนะฮะเราต้องมีสิ่งที่ต้องมีคือ1มีดนะครับผม นะครับไปหั่นหน่อกล้วยมาหาได้จากตามทั่วไปนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยในการหั่นหน่อกล้วยก่อนนะครับ เริ่มจากการ หั่น นะครับ ทั่วไปเนาะ โอเค หั่นเป็นแว่นครับ หั่นเป็นแว่นฮะหั่นเป็นแว่น หั่นเป็นแว่นแบบนี้นะครับ หั่นเพื่อว่าเวลาเราเอาไปใส่เป็นบ่อเล็กหรือบ่อใหญ่เงี้ยมันจะได้กระจายตัวกันนะครับโอเคต่อไปเราอันนี้คือการที่ผมนำเอาในส่วนของหน่อกล้วยใส่ไปในน้ำนะครับเพื่อเป็นการหมักเพื่อให้น้ำเนี่ยหรือปูนความด่างของปูนลดลงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะถ้าสมมติว่าครบ7วันนะครับตัวนี้ให้เรานำในส่วนของ หน่อกล้วยพวกนี้ตักดินออกแล้วตักน้ำออกให้หมดนะครับแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปใหม่นะครับหลังจากนั้นให้เราพักน้ำไว้1คืนเพื่อให้น้ำตัวนี้ลดความด่างค่า pH ลงแล้วก็นำปลาหรือว่าสิ่งมีชีวิตลงเลี้ยงได้เลยนะครับในส่วนนี้โอเคนะครับจบไปแล้วสำหรับการที่นำในส่วนของหน่อกล้วยมาใส่น้ำเพื่อลดความด่างลงนะครับในส่วนวันนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรายการ ปลูกตามสไตล์จูเนียร์นะครับขอบคุณมากที่ติดตามและฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อจะการเป็นกำลังใจในการผลิตคลิปต่อไปถ้าหากผมพูดผิดประการใดหรือพูดติดขัดผมต้องขออภัยนะครับขอบคุณมากที่ติดรายการนะครับสวัสดี